แสงแรกแห่งศักราชเรืองอร่ามสมัย สุรฤกษ์เบิกบุรพชัยประโชติล่า วรรณวิสุทธิ์อำไพ โอภาส ภูมิแผ่นดินแผ่นฟ้า เฟื่องพื้นภูมิสยาม แสงแรกแห่งศักราช คือทิพยธาตุอันทอทาม ประทับอยู่ณโมงยาม คือแสงอารยสมัย เครือวันกนกรอง ประกายทองพองพระทัย แสงใจ มาส่องใจ เป็นใจรัก ใจจักรวาล แสงใจมาส่องใจ เป็นใจรัก ใจจักรวาล ศิลปะจรรโลงจิน ศิลปินจรรโลงใจ ศิลปินแห่งชาติไทย จรรโลงไทย จรรโลงธรรม ศิลปินแห่งชาติไทย จรรโลงไทย จรรโลงธรรม